สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซุสและก็นามิที่เกิดขึ้นในมังงะวันพีชในตอนที่ 1013 ซึ่งในเหตุการณ์ในมังงะในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวนะฮะที่เหมือนกับว่าซุสนั้นได้ช่วยเหลือนามิแล้วก็ตายลง แต่ผมก็เชื่อนะว่ามีคนอ่านหลายคนที่คิดว่าซุสนั้นยังไม่ตาย และเขานั้นก็น่าจะกลับมาแล้วก็อยู่กับนามิหลังจากนี้ และผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าซุสนั้นยังไม่ตายนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องตั้งแต่ภาคโฮเค้กมันก็จะมีเรื่องราวที่นามินั้นได้ขโมยซุสมาจากบิ๊กมัม และจากเหตุการณ์นั้นก็จะทำให้นามินั้นมีพลังในการต่อสู้ที่มากขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าซุสนั้นเป็นพลังของบิ๊กมัม มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องนั้นต้องมีการปูนะว่า เหตุการณ์หลังจากนี้ระหว่างบิ๊กมัมซุสแล้วก็นามิ มันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ซุสนั้นมาอยู่กับนามิประถาวรบ้าง และในที่สุดเนื้อหาวันพีชในภาควาโนะนั้นก็ได้มีการปูเรื่องราวพวกนี้ออกมานะฮะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่บิ๊กมัมนั้นมาเอาซุสกลับไป แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ซุสทำพลาดโดนจับก็เลยทำให้บิ๊กมัม นโปเลียนและก็โพเมทิอุสได้เห็นนะว่าซุสนั้นเป็นตัวไร้ประโยชน์มากแค่ไหน และจากเหตุการณ์นั้นโพเมทิอุสนั้นก็ได้ขอบิ๊กมัมนะว่าเขานั้นอยากมีแฟน หลังจากนั้นบิ๊กมัมก็เลยทำการสร้างโฮมี่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่าเฮล่า ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ผมก็สงสัยนะว่าโพเมทิอุสเขานั้นคิดว่าซุสนั้นไร้ประโยชน์จริงหรือว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขานั้นแค่อยากได้แฟนก็แค่นั้น และหลังจากนั้นในเนื้อหามังงะในตอนล่าสุด หรือว่ามังงะวันพีชในตอนที่ 1013 มันก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้ซุสนั้นต้องกลับมาเจอบิ๊กมัม และจากเหตุการณ์นั้นบิ๊กมัมนั้นก็ได้บอกนะว่าเขาไม่ต้องการซุสอีกแล้วแล้วก็ให้เฮล่านั้นกินซุสเพื่อเพิ่มพลัง และท้ายที่สุดถึงแม้ว่าซุสจะพยายามแสดงให้นามินั้นได้เห็นนะว่า ในตอนนี้เขานั้นต่อต้านบิ๊กมัมแล้วก็เลือกนามิ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าซุสที่เกิดมาจากพลังของบิ๊กมัมต่อให้เขานั้นมีพลังมากแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรบิ๊กมัมได้ มันก็เลยทำให้ในตอนสุดท้ายซุสถูกเฮล่านั้นกินเข้าไปแล้วก็หายไปในที่สุด ซึ่งในฉากนี้ดูยังไงซุสนั้นก็ต้องตายใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าซุสเป็นตัวละครที่ถูกปูเนื้อเรื่องมาให้อยู่กับนามิ และผมก็ไม่เชื่อนะว่าซุสนั้นจะตายง่ายขนาดนี้ เพราะว่าดูยังไงอาจารย์โอดานั้นก็บอกให้ซุสนะฮะ เป็นตัวละครที่จะมาเพิ่มพลังให้กับนามิหลังจากนี้ และแถมในฉากที่ซุสนั้นถูกกินมันก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะฮะ เพราะว่าก่อนที่ซุสนั้นจะถูกกิน นามินั้นก็ได้ยื่นกระบองเขาไปให้ซุสเพื่อที่จะให้ซุสนั้นกินสายฟ้าเข้าไป แต่ว่าจู่ๆเฮล่านั้นก็ได้พุ่งเข้ามากินซุสพร้อมกับงับบอลสายฟ้าแล้วก็กระบองของนามิเข้าไปด้วย ซึ่งในฉากนี้มันก็จะไม่มีเหตุผลที่เฮล่าจะต้องงับกระบองของนามิเข้าไปเลยสักนิด เพราะฉะนั้นการที่เนื้อเรื่องนั้นให้เฮล่านั้นทำแบบนี้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ซุสรอดจากการถูกเฮล่ากินก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่ามันก็น่าสนใจนะว่าในตอนที่ซุสนั้นถูกกิน ในตอนนั้นเขาจะได้กินบอลสายฟ้าของนามิหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซุสนั้นได้กินบอลสายฟ้าเพิ่มขึ้นเขานั้นก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมฮะ และในเนื้อหาในตอนล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยด้วยนะว่า โฮมี่ที่เกิดมาจากพลังของบิ๊กมัมสามารถกินกันเองเพื่อเพิ่มพลังในการต่อสู้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้ มันจะมีเหตุการณ์ที่ซุสนั้นกินเฮล่าจากข้างในหรือไม่ และก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือ การที่เฮล่านั้นกัดกระบองที่มีบอลสายฟ้าของนามิเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้ในตอนนั้นถ้ากับว่าเฮล่านั้นไม่ได้กินซุดหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ มันก็จะได้มีการบอกไว้นะว่าซุดสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในกระบองของนามิ และการที่นามินั้นยื่นกระบองไป และเฮล่านั้นกัดเข้าไปทั้งกระบองแล้วก็ซุด มันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ซุดในตอนนั้น เข้าไปอยู่ในกระบองของนามิได้ทันแล้วก็รอดชีวิตก็เป็นได้ เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเนื้อเรื่องในตอนนั้น มันไม่มีเหตุผลเลยที่เฮล่าจะกัดกระบองของนามิพร้อมกับกินซุดเข้าไปด้วย ผมก็เลยคิดว่า2ทางนี้ก็น่าจะเป็นทางรอดของซุดนะฮะ ที่ทำให้เนื้อเรื่องหลังจากนี้ซุดนั้นก็น่าจะกลับมา และซุดนั้นก็น่าจะกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย เพราะว่าจู่ๆการที่เนื้อเรื่องวันพีชนี่ก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่าเหล่า homie ของบิ๊กมัมนั้นสามารถกินกันเองเพื่อเพิ่มพลังได้เนี่ย มันก็น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ได้มีการปูให้ซุดอาจจะได้กินเฮล่าเพื่อเพิ่มพลังในภายหลังก็เป็นได้ และก็ในตอนนี้ซุดนั้นก็ได้ตัดสินใจต่อสู้กับบิ๊กมัมและก็เลือกที่จะอยู่กับนามิซึ่งนั่นก็หมายความว่า หลังจากนี้ตัวละครของนามิเธอนั้นก็จะมีพลังที่เพิ่มขึ้นแบบถาวรจากซุด ซึ่งมันก็จะน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดว่าซุดกินเฮล่าเข้าไปด้วยหลังจากนั้นซุดนั้นจะมีพลังที่เพิ่มขึ้นมากมายขนาดไหน โดยเรื่องราวพวกนี้เดี๋ยวเราคงต้องรอลุ้นกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา และวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ